ครับผมสำหรับโจนัสแอนเดอร์สันคนนี้นะครับเดิมทีก็เป็นนักร้องนะครับเป็นคนหนึ่งที่รักความเป็นไทยแล้วก็รักสันคือ ที่เขาเรียกว่า Miss Tourism World นะครับหรือว่านางงามการท่องเที่ยวโลกครับจะจัดขึ้นในเดือนไทยแล้วก็คิดว่าการท่องเที่ยวไทยนี่เป็นอะไรที่ใครๆก็ยอมรับอยู่แล้วและอยากจะสานหรือว่าสนับสนุนหรือว่าโปรโมทให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็การที่เมืองไทยได้เป็นงานอินเตอร์นะครับต้องเดียวระหว่างประเทศนะครับผมก็อาจจะมีส่วนร่วมส่วนช่วยได้ในการเชื่อมต่อนะครับหรือว่าการประสานงานสองฝ่ายนะครับ คณะกรรมการคัดเลือกนะครับจะมีการจัดประกวดในระดับประเทศก่อนต้องภายในเดือนพฤศจิกาเพื่อที่จะประกวดระดับโลกในเดือนธันวาคมครับ นะครับแล้วพอดีผมเป็นที่ปรึกษาในบริษัท Media Empire นะครับจำกัดเป็นบริษัทที่ได้รับงานท่องเที่ยวโลกในประเทศไทยปลายปีนี้ครับผมก็งานนี้นะครับ Miss Tourism World หรือว่า นางงามการท่องเที่ยวโลกปี 2012 ก็จะเป็นการประกวดนางงามที่มีมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นงานประกวดที่ แน่นอนต้องมีสาวงามในรูปแบบของนางงามทั่วไปแต่ว่าต้องมีอะไรที่ลึกกว่านั้นนะครับ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษนะครับเขาจะบอกว่าต้องมากกว่าลึกกว่าแค่ผิวหนังหรือว่า more than skin deep นะครับเพราะว่าเป็นการที่จะต้องเป็นตัวแทนของประเทศในการนำเสนอวัฒนธรรมและก็ที่ท่องเที่ยวดังๆเด่นๆมาสู่เวทีนะครับปีนี้ประเทศไทยจัดนะครับก็จะเป็นการ ทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าของการประกวด Miss Tourism World นะครับก็คือ Tourism World Organization นะครับที่ตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็บริษัท Media Empire จำกัดของประเทศไทยที่เป็น Official Host หรือว่าผู้จัดของงานนี้ในเมืองไทยในปีนี้ครับ ก็ตัวบริษัท Media Empire นะครับ เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อ แล้วก็จัดอีเวนต์ แล้วก็จะทำ training แล้วก็ทำงานด้านการตลาดนะครับ เป็นที่ปรึกษาหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วก็งานนี้ถือว่ารับงานช้างเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราชาว Media Empire เพราะว่าเป็นโอกาสที่ได้นำเสนอความเป็นไทยอย่างเต็มรูปแบบสู่ 60 ประเทศทั่วโลกครับ ที่จะส่งตัวแทนมาประกวดในเมืองไทยในปลายปีนี้นะครับ ก็คือการจัดรอบตัดสินก็คือวันที่ 15 ธันวาคม 2012 ครับ ในช่วงนี้ผมก็อยากจะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้เกียรติชม VTR นะครับ ซึ่ง VTR ชุดนี้จะเป็น VTR ที่จะเอาไปฉายทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ในการประชาสัมพันธ์งานนี้ การโปรโมทงานนี้ให้เกิดขึ้น ส่วนงานจริงๆ คืนนั้นก็จะถ่ายทอดทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีการเดินทางไปเที่ยวในที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วโลกครับ แล้วก็จะมีการจัดประกวด Final Night ก็คือ 15 อย่างที่ว่านะครับ ช่วงนี้ก็ชม VTR ไปก่อนนะครับ
In a world gifted with exquisite beauty, each of us has an innate desire to savor all the wonders that nature has to offer. And those timeless experiences when we are awed by Earth's natural splendor remain with us for a lifetime. A true paradise on earth, laden with diverse delights to entice any beauty-seeking traveler. The land of a thousand smiles beckons you. This is Thailand. From pristine beaches to palatial residences, from quiet mountaintops to bustling cities, from typical Thai tuk-tuks to ultra-modern transportation, from five-star dining to roadside restaurants. All this just a part of the rich diversity that is Thailand. Beyond its natural beauty, this precious jewel of Southeast Asia is enriched with a unique and diverse cultural heritage, carefully preserved and passed down through generations. Add to that Thailand's tantalizing world-renowned cuisine that is sure to add spice and flavor to your journey, with its vast array of dishes and delights designed to please any palate.
This is enhanced by Thailand's rich and refreshing natural bounty of fruits, readily available all year round. And along with Thailand's dynamic infrastructure, delicious food, and spectacular tourist attractions, visitors to Thailand are sure to be treated to true Thai smile hospitality, warm sincerity, and appreciation. The crowning glory of this gracious land of smiles is the benevolent King of Thailand, His Majesty King Bhumibol Adulyadej, who is deeply loved and respected by the Thai people. His Majesty works tirelessly to preserve Thailand's beauty and culture. Coming to this land of beauty for the first time in 2012, in honor of His Majesty King Bhumibol Adulyadej's 85th birthday anniversary. The Miss Tourism World Beauty Pageant 2012, Thailand. This dynamic event is the world's premier tourism beauty pageant and much sought-after beauty title, with over 60 international contestants, each representing their diverse cultures for the global final. Discover a world of beauty in Thailand with the Miss Tourism World Beauty Pageant 2012. Experience beauty. Experience Thailand. Don't miss it.
และนั่นก็คือการ ทำ VTR เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลก ได้มาสนใจในความเป็นไทย แล้วก็การประกวดท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ ครับผมในช่วงนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดงานนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ คุณสุพนัทดอนจันทร์นะครับ หรือว่าคุณ Don Daensawan นะครับ ประธานบริษัท Media Empire จำกัด ซึ่งเป็นผู้จัดเป็นทางการของ Miss Tourism World 2012 ครับ และต่อไปนี้นะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญ I would like to invite Mr. David Singh, President of the Tourism World Organization เป็นประธานขององค์กร Tourism World Organization และ ขอกราบเรียนเชิญ Miss Alina Ciubotaru ซึ่ง ถือตำแหน่ง Miss Tourism World ปี 2003 ครับ แต่ที่สำคัญปัจจุบันนี้ก็เป็น Managing Director of Tourism World Organization หรือว่า ประธานกรรมการของหน่วยงาน Tourism World Organization ครับ ในช่วงแรกนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญคุณดอนหรือว่า คุณสุพนัทดอนจันทร์ช่วยกล่าวถึงจุดประสงค์แล้วก็การจัดงานครั้งนี้ครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ ไม่เป็นไรนะครับเสียง ขอเสียงไมค์หน่อยได้ไหมครับ
ท่านก็ดังเหมือนกันครับ
เสียงดังเหมือนกันนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่กรุณาให้ความสำคัญอย่างเกินความคาดหมาย ที่ได้กรุณา ให้ความสำคัญในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับแท้ที่จริงแล้วเราได้รับการสนับสนุนจากทุกหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานทางราชการนั้นตอนนี้โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ก็ทุกหน่วยงานนั้นได้ทราบแม้กระทั่งทางภาคเอกชนด้วย ส่วนหนึ่งนะครับที่นั่งใกล้ๆผมนะก็คือ มิสเตอร์เดวิดซิง มิสเตอร์เดวิดซิงเป็นจริงๆแล้วเป็น ดูหน้าตาเนี่ยผิวไม่ได้ขาวนะครับแต่ว่า คุณพ่อก็เกิดที่ประเทศอังกฤษเป็นชาวอินเดียนะเกิดประเทศอังกฤษคุณเดวิดซิงก็เกิดประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้น คุณเดวิดซิงเป็นผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์ของ Miss Tourism World ต่อจากมิสเตอร์จอห์นซิง ประมาณ4 ปีที่ผ่านมานะครับ ในช่วง4 ปีที่ผ่านมานั้น ด้วยความประทับใจก่อนหน้านั้นที่คุณจอห์นเนี่ยคุณเดวิดได้มาเมืองไทย นะครับได้ไปท่องเที่ยวในหลายๆที่ แล้วก็ด้วยความที่คุ้นเคยกับคนไทยทั้งที่ไปที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็มาได้รับการต้อนรับในประเทศไทย ทำให้ คุณเดวิดมีความรู้สึกประทับใจ ในรอยยิ้มของคนไทยเขาบอกเขาไม่เคยเห็นรอยยิ้มที่ไหนที่จริงใจแล้วก็ประทับใจแบบคนไทยนั้นส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือ อาหารนั้นก็โดยเฉพาะผลไม้เขาก็บอกว่าสดแล้วก็อร่อย แล้วก็อาหารนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาหารแต่เป็นศิลปะในการปรุงแต่ง นะครับและสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง เขาก็เลยบอกว่า เขาขอเลือกประเทศไทย ในการจัดงานนี้นะครับ Miss Tourism World ซึ่งพยายามมา4 ปีมาสำเร็จเอาในปีนี้นะครับที่เราได้มีการแถลงข่าวกัน นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเรา เห็นว่า สิ่งหนึ่งที่คุณเดวิดได้พูด คุณเดวิดบอกว่า ประเทศไทยเราที่เขาประทับใจเพราะประเทศของเขา เขาก็มีพระมหากษัตริย์มีสถาบันอันสำคัญอย่างน้อย การท่องเที่ยวน่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากการจัดประกวดนี้เป็นครั้งแรกน่าจะสัก 30% นะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปจะมีการแคมเปญกันในอย่างน้อย60 ประเทศนี้เต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยแล้วก็อยากจะฝากขอบพระคุณท่านทูตอังกฤษนะครับ ผ่านทางเจ้าหน้าที่นะครับทั้งสองท่านที่มาว่าขอบพระคุณท่านทูตอังกฤษที่ท่านได้กรุณาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่า Tourism World ที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ได้รับการยอมรับและก็เป็นที่รู้จักนะครับแล้วท่านทูตก็บอกว่าเมื่อใกล้จะถึงนะครับบอกผ่านคุณเดวิดมาเมื่อใกล้จะถึงท่านทูตจะให้ใช้สถานทูตอังกฤษมีการแถลงข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยวันนี้เป็น soft launch นะครับวันนี้ถือว่าเป็น soft launch ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมท่านผู้สื่อข่าวท่านสื่อมวลชนท่านสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับผมอยากจะแนะนำบุคคลที่ ผมได้เอ่ยถึงเขาเมื่อสักครู่นะครับซึ่งถือว่าตอนนี้ เป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่เราทำงานเพื่อประเทศชาติของสองประเทศร่วมกันที่เรามีสถาบันที่เรารักนะครับก็ อยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับมิสเตอร์เดวิดซิง This is about Mr. David Singh.
How are you, everybody? Thank you very much for being here today.
ขอบคุณนะครับที่อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายในวันนี้นะครับ
I would just like to say that is very important, like for me and all the people that work in the UK and in the organisation.
ซึ่งเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคุณเดวิดแล้วก็ทีมงานซึ่งกำลังทำงานอยู่ในองค์การท่องเที่ยวโลกที่ประเทศอังกฤษนะครับ
When we are here in Thailand to make this event absolutely fantastic for the tourism and for all the people of Thailand.
ซึ่งเรามาที่นี่มาเตรียมงานทำงานที่ถือว่าสุดยอดมากนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศไทยด้วยนะครับ
I feel very nice to be able to say that the first time for me for this event, it's going to be here in Thailand.
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับน่าดีใจเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้สำหรับคุณเดวิดนั้นเป็นครั้งแรก ในประเทศไทยนะครับในเอเชียนะครับ
And I'm sure for all the girls and everybody that's going to be here, it will be a memory of a lifetime for them to be able to take back and be able to speak about this country and the people.
แล้ว ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าสตรีที่เข้าประกวดที่มารวมกันอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดนั้นเนี่ยจะมีความทรงจำที่ไม่ลืมเลือนนะครับเมื่อเขากลับไปเขาก็จะนำเรื่องที่เขาได้ยินได้รู้ได้เห็นนั้นไปบอกกล่าวในประเทศของเขา นะครับ
Okay, thank you.
ขอบคุณครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นนางงามท่องเที่ยวโลกชาวโรมาเนีย นะครับเมื่อปี 2003 นะครับแล้วก็มีตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการด้วยนะครับเอลีนา you say some word please ครับ Miss เอลีนาครับ
Hi everybody.
สวัสดีทุกท่านครับ
Very nice to meet you all.
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้พบทุกท่าน
And on behalf of very happy that we made this fantastic decision that Thailand is the first country in Asia to host Miss Tourism World, and this is the relaunching of Miss Tourism World with Miss Tourism World 2012 Thailand.
ซึ่ง รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็มันเป็นโอกาสอันยอดเยี่ยมเลยทีเดียวที่เราได้เลือกประเทศไทยนะครับเป็นประเทศแรกแล้วก็เป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่เราได้มีการเปิดตัวการจัดนางงามประกวดนางงามท่องเที่ยวโลกในครั้งนี้นะครับ
We choose Thailand not just as a host country where we can hold our event. We choose Thailand as a beautiful destination with a beautiful culture, with beautiful people, with much very good. We hope that we will do all our best with your support, of course, that we will be able to promote Thailand to the world.
ซึ่งด้วยการสนับสนุนจากท่านทั้งหลายนะครับเราหวังว่าเราสามารถ ประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าวเรื่องราวของประเทศไทยนั้นไปยังชาวโลกได้นะครับ
And we will be able to showcase and show to the world what beautiful country Thailand is, with a fantastic people, hospitality, culture, food, tourist attraction, everything. It's a jewel of tourism and of Asia, of the world, I can say.
ครับ ครับก็
โลกได้แต่งตั้งคุณสุพนัทดอนจันทร์ เป็นผู้อำนวยการ ของการ ประกวด Miss Tourism World ประเทศไทยในปีนี้ด้วยครับซึ่งอันนี้ก็คือสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ จะเป็นการทำ ลิขสิทธิ์สัญญามอบให้คุณสุพนัทหรือว่าคุณ Don Daensawan เป็นผู้อำนวยการระดับประเทศครับ